สวัสดีครับ ผมนุก BoxzaRacing ครับผม
สวัสดีครับ ผมป่าน BoxzaRacing ครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่งาน Bangkok Hot Rod Custom Show ครับผม
ครั้งนี้ครั้งที่ 5 ครับ แล้วก็พิเศษสุดๆ
อันที่ 5 แล้ว
เพราะว่าจัดที่ Impact แล้ว ห้องแอร์เดินง่ายเดินสบาย ปีก่อนจัดที่โกดังริมน้ำได้อีก feel หนึ่งซึ่ง
อ๋อ คือผมไม่เคยไปเลย เขามีมานานแล้วใช่ไหมงานนี้
ก็ปีที่ 5 แล้ว แต่ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าปีแรกคือปีเท่าไหร่ มีการหยุดจัดไหม
ครับ
เพราะมันมีช่วงโควิดอะไรมาเกี่ยวข้องด้วย
ก็ถือว่าเป็นงานที่รวมรถแต่งรถ custom ไว้มากที่สุด
อันนี้เรียกว่าต่างชาติก็มาร่วมด้วยแล้วกันในแบบแถบอาเซียนเลยก็งานใหญ่แน่นอน
ครับผม
มีหลายโซนเนาะหลายโซนหลายบูธหลายรูปแบบให้ไปเดินดู
ใช่ ก็เดี๋ยวโซนแรกเดี๋ยวเราไปกันที่ใกล้ที่สุดของเราก่อนนี่เลย เป็นโซนของ Custom Playground ก็คือจะเป็นโซนที่ทางของผมเลย รถซิ่ง รถแต่งที่เป็นของอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายในเมืองไทย
อ่ะ
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ ไปครับ
โอเค เดี๋ยวไปดูกัน
และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โซนของ Custom Playground ซึ่งเป็นโซนที่รวมเรียกว่ารถแต่งซิ่ง รถที่ custom แบบแนวๆแล้วกัน และตอน
ถ้าเราแต่งซิ่งเรามาจอดได้ไหม
จอดได้ครับ ถ้าพี่หาทางเข้าได้
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับผม
อันเนี้ยมันดูเป็นรถซิ่ง
ใช่
รถซิ่งเลยซิ่งจ๋าเลย
จริงๆผมว่ามันไม่ซิ่งจ๋าหรอก มันเป็นโซน ต้องบอกงี้ มันเป็นโซน รถ custom ที่สุดในแต่ละแนวแล้วกัน อาจจะหมายสุดในที่นี้คืออาจจะไม่ได้หมายถึงแต่งสุดอย่างเดียว แต่จะหมายถึงรถที่
อ่ะ
restore มาแบบเนียนๆสุดตาราง
เนียบ
ก็คือจะเป็นสุดในทางของคันนั้นแล้วกัน และคันแรกเราก็อยู่กันที่ Mazda RX-7 ในรหัส FC3S ของคุณเบียร์ใบหยก
เจ้าของรู้อยู่แล้ว
ซึ่งรถคันนี้ถามว่าไม่ธรรมดายังไง ก็ต้องบอกว่ารถคันนี้เป็น part แท้ของ RE Amemiya ซึ่งหลายคนจะคุ้นๆกับถ้าเป็นตัวที่หลังจากนี้ FD3S ก็จะเป็น part RE เหมือนกัน คนขับ 7 i7 ส่วนใหญ่เขาเรียกว่า 90% ก็ต้องมา part RE สุดสายแล้วนะตัวนี้ก็เป็น FC3S ซึ่งเป็นหนึ่งในตระกูลของ i7
เอาอย่างนี้เลย part เขาหายากไหมเอาแบบคนไม่รู้เลย ถ้าตอนนี้
หายากไหม
ในไทยเอาแค่ในไทยก่อน
เอาในไทยผมว่าต้องบอกว่า part แท้แล้วกัน part แท้เนี่ยผมว่าหายากด้วยหนึ่งในเรื่องของราคาที่ค่อนข้างสูง part แท้รอบคันเนี่ย
อ่าฮะ
บอกรวมถึงสติกเกอร์นี้เป็นสติกเกอร์แท้เนี่ยราคาเรียกว่าหลักหลายบาทแล้วกัน
สติ๊กเกอร์แท้ด้วยเหรอก็คือไม่ได้ขัดไม่ได้ตัดกันเอง
ไม่
ก็คือเป็นของสต็อกเก่าในยุคนั้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับผมไปดูคันต่อไปบ้างดีกว่า
ได้อันนี้
คันนี้สุดอยู่แล้วเพราะน่าจะเห็นกันบ่อยไปดูคันต่อไปบ้าง Mustang 1967 Fastback
ไม่มีแตงเลย
ฮะ
ไม่มีแตงเลย
editor ช่วยเอาแตงมามัดอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเจ้าของรถดูอยู่ก็ผมไม่เกี่ยวนะครับ
อ๋อของพี่เพชรจ้า
ใช่ครับผมสวยนะสุดสายอเมริกันเลยเดี๋ยวไปดูรถทางของผมบ้างดีกว่าดูทางนู้นทางนู้นทางนู้น
โอเค
MR2 คันนี้ไม่ธรรมดา
อันนี้คือ MR2 Toyota เหรอ
Toyota MR2 ครับผม
โอ้โหไม่
เป็น
เหลือเดิมเลยอ่ะ
เครื่องยนต์เขาเรียกว่าเครื่องยนต์วางกลางขับหลัง
อ่ะ
เป็น Midship Engine ซึ่งเป็นหนึ่งในรถซิ่งที่ยอดฮิตในยุค 90 อยู่แล้ว ก็เป็นหนึ่งในรถที่คนชอบรถ 90 หลายคนชอบแล้วก็อยากได้ ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเป็น custom เป็น wide body หางหลังใหญ่ๆ สไตล์แบบพวกรถ time attack เลย
อือฮึ
part หน้าอลังการเป็นคาร์บอน โอเค แล้วเราไปดูคันต่อไปดีกว่า
อ่ะ
โอเค แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับ 200 SX ของนาออสโรตารี่ที่วัยรุ่นไทยต้องรู้จักกันดี
อ่าฮะ
เป็นผู้ใหญ่ในวงการละคันนี้เป็น
อืม
200 SX ของนาออสที่เรียกได้ว่าสุดในเรื่องของการ restore รถคันนี้เก็บเนี้ยบทุกอย่าง เขาเรียกว่าตามสเปคญี่ปุ่นเลย
อ่าฮะ
แม้กระทั่งของแต่งที่ใส่เนี่ยอย่างเบาะ ตัวนี้เป็นบลายวอก้าเนี่ยหลังคาร์บอน
บาย
ก็คือตรงยุคตรงปีเครื่องยนต์เป็น SR
อย่างเนี้ยที่นุกบอกว่า
ครับ
มัน SX 200ใช่ไหมแต่บอกสเปคญี่ปุ่นมันต้องเป็น180หรือยังไงนะ
200 SX เวอร์ชันที่ขายในญี่ปุ่นจะเป็นเรียกมาในรหัส 180 SX ส่วนเวอร์ชันที่ขายในเมืองไทยเนี่ยจะเป็นสเปคเมกามาเป็น 200 SX
อ๋อ
ดังนั้นคนที่ซื้อรถตอนนั้นที่นิสสันสยามกลการนำเข้ามาเนี่ย
อือฮึ
ก็จะเป็นตัว 200 SX แต่แน่นอนว่าวัยรุ่นไทยแต่งรถแต่งตามญี่ปุ่น ก็ต้องเอาไปเก็บให้มันเป็น 180 SX จุดสังเกตเนี่ยใน detail ยิบย่อยเนี่ยผมไม่แน่ใจ แต่ตัวหลักๆก็ดูที่กระจกหูช้างเป็น
อ่า
180 SX
อ่าฮะ
ก็คือเป็นสเปคญี่ปุ่นซึ่งรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยผมไม่ชัวร์
อ๋อ อ่า
แต่ว่าถ้าใครรู้ใครแม่น แนะนำผมหน่อยว่าแยก 180 กับ 200 ยังไง มาดูที่ของแต่งรถคันนี้ ล้อเป็นล้อ SSR เบรก Alcon ก็ถือว่าเป็นของแต่งเป็นล้อที่ยุค 90 ทุกคนต้องรู้จัก
ตรงยุคตรงปี
ตรงยุคตรงปี แต่นี้ปัจจุบันมันก็ยังมีขายอยู่นะ
อ้าวเหรอ
ใช่ เครื่องยนต์เป็น SR เป็น SR 20 4 สูบเทอร์โบ
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูรถคันอื่นในงานบ้างดีกว่า
อ่ะคันอื่นอีกเนี่ย
มาดูคันนี้มาดูคันนี้บ้างดีกว่า
เฮ้ยดูรถหญิงอะ
นี่ สีดำ 912 Hon Grill ของพี่ป๋องกพล เขาบอกรถคันนี้จริง ๆ แล้วเห็น body เป็นแบบนี้
อ่ะ
แชสซีเขาเรียก based on มันเนี่ย มันไม่ใช่ตัว 912 นะ
มันคือ
มันเป็น based on ที่มาจากเนี่ย Volkswagen Size 3 Fastback ก็คือเป็นช่วงล่างของรถคันนั้น
เอ้าเหรอ
แล้วก็มาเอากระดอง Porsche 912ใส่
แสดงว่าถ้าผมไปซื้อเต่าขี่ผมก็ได้ขี่เหมือนขี่พอสเลยเด็
เฮ้ย ไม่ใช่สิไม่ใช่อย่างนั้น
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
คันนี้พิเศษหน่อยรถเรือจ้าง
ครับผม ฮะ
เรือจ้างทุกวงการ
รถจ้างของวงการ
<laughs> รถพี่ป๋องครับพี่ป๋อง
ครับผม ถ้าพี่ป๋องดูอยู่ก็ฝากเขียนพวกผมไปด้วยนะครับ
รถ <laughs> เรือจ้าง <laughs> ฝากขึ้นเรือด้วยครับ
<laughs> ไปดูคันต่อไปดีกว่านู่นๆน้องน้ำส้ม
อ่ะคันต่อไป
รถของ influ ท่านหนึ่งในวงการที่ขาซิ่งทุกคนต้องรู้จักกับ Honda Civic 3 ประตู EG คันนี้
ว้าวยังไงอ่ะลองอธิบายให้ฟังหน่อย
มันไม่ธรรมดาเพราะว่ามันเป็นรถที่ผ่านการ swap วางเครื่องเป็น
อ่าฮะ
K24 2,400 ซีซีใส่เทอร์โบเข้าไปอีก ลูกการข้อเต็มไม่ต้องอธิบายอะไรมาก 800 กว่าม้า คันนี้หลายคนคงเห็นกันบ่อยละ
อ่าฮะ
ลองมาดูคันนี้บ้างดีกว่า เป็นรถของพี่บีม เนี่ยนี่เครื่องเดิมมันเป็นเครื่อง D15 แต่คันนี้ก็เป็น D15 ที่ผ่านการเซตเทอร์โบด้วย part ชุดแต่งเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็น dry carbon แทบจะเกือบทุกจุดเท่าที่ทำได้เลย สวยมาก ท่อเนี่ย ท่อไม่ออกท้ายแล้วท่อมาออกหลังออกหน้าแทนละ
ออกหน้าเลยเหรอ
สายซิ่งสายซิ่ง
มันมีผลต่อการกำลังอะไรพวกนี้ไหมอยากรู้อะเพราะเหมือนอ่ะถ้าออกหลังก็อีกแบบหนึ่งออกข้างหน้าก็อีกแบบหนึ่งด้วยระยะของท่อ
ก็ จริงๆตามหลักแล้วเนี่ยจริงๆ ขนาดของท่อแล้วก็ระยะความยาวของท่ออะ
อ่า
มีผลต่อ performance ของรถทั้งหมด อันนี้เขาเรียกสาย entertain แล้วกันสาย
โอเค เข้าใจเลยถ้าบอก entertain ปุ๊บอะ
สาย entertain ใช่
เราไม่ได้ต้องคุยเรื่องแรงม้าอะไรมากมายกำลังมันแรงอยู่แล้วแค่นี้มันได้อีกอันนึงด้วยได้ความ entertain โอเค
ใช่ครับผมสาย ใช่ ได้ feeling ได้ feeling สาย entertain รู้ๆกันอยู่ไปเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นบ้างดีกว่า
อ่ะจบสำหรับโซนนี้เนาะอันนี้โซนอะไรนะชื่อ
ครับผม อันนี้เป็นโซนcustom playground ก็คือเป็นรถของอินฟลูเอนเซอร์จริงๆมีรถอีกเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆมาดูกันเองมากกว่า เพราะว่าจริงๆ ถ้าอธิบายทุกคันเนี่ย คลิปนี้น่าจะทะลุ3 ชั่วโมง
จริงๆถ้าบอกดูกันเองคงไม่ทันหรอกปีหน้ามั่นใจว่าจัดอีกแน่นอนครับ
ใช่ ใช่ครับ ต้องตามมาดูให้ได้จริงๆมีรถสวยๆเพียบเลย
โอเค
เดี๋ยวไปดูกันต่อดีกว่า โซนอื่นดีกว่า
อ่ะ
นะครับ โอเค มาอยู่ในโซน custom bike กันบ้าง
โอเค
อันนี้เป็นทางของพี่ป่านเลย
ไม่ค่อยเท่าไหร่สำหรับรถ custom เขาแบ่งเป็นการประกวดนะรถของเขาประกวดสวย
<laughs> โอเค อืม
12 รุ่นย่อยก็คือจะมีพวก
อ่า
chopper bobber touring อะไรก็ว่าไปมี tracker อย่างตรงเนี้ยตรงข้างหน้าผมก็คือ tracker
อ่า ทั้งแถบเลย
จะเป็นรถเหมือนวิบากทรงเมื่อก่อนนะเรื่องความสวยงามอ่ะมันก็แต่ละสำนักก็มี detail ยิบย่อยของเขาอีกทีนึงว่าเขาจะมีจุดเด่นจุดขายอะไรก็ต้องมาดูคันจริงสวยทุกคันครับ
แล้วมีคันไหนเจ๋งๆบ้างไหมพี่ที่ว่าน่าสนใจอ่ะ
เดี๋ยวพามาดูคันหนึ่งของ Tracker ที่ดูไว้
อืม โอเค ไปดูกัน
มา
แต่คันนี้มันคือ
เดี๋ยวให้ทายก่อน
ให้ทายด้วย
ให้ทายว่ารุ่นอะไรเอาแค่ยี่ห้อก่อน
โอ้ย ถ้ายี่ห้อมันง่ายไปนะ
ง่ายเห็นอะไรใช่ไหม
เพราะมันมีป้ายบอกแล้วว่ามันคือดูคาตี้
ใช่คันนี้คือ
คืองี้ ปกติดูคาตี้ที่ผมรู้จักเนี่ย มันต้องเป็นเครื่อง L twin 2สูบ แล้วไอ้นี่มันสูบเดียว ดูคาตี้รุ่นไหนอะพี่
ต้องบอกก่อนนะอันนี้คือดูคาตี้ยุคเก่าอ่ะเก่ามากๆเลยอ่ะในไทยเคยเข้ามาขายนะครับก็คือยุคเมื่อก่อนเคยเข้ามาขายเลยแล้วก็อันนี้คือน่าจะลงเหลือจากยุคก่อนแน่นอน
อืม ครับ
อันนี้มาจากของเจ้าของคือคุณอาร์ตบางกรวยเจ้าของรถคันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นแบบดูคาตี้ยุคเก่าแบบเพิ่งเคยเห็นต่อหน้าต่อตาคันนี้แหละ
อ่า ครับ คือเก่าสุดที่ผมรู้จักของดูคาตี้เนี่ย คงเป็นMonster 696นั่นเก่าสุดที่ผมรู้จักแล้ว
อันนี้เก่ายิ่งกว่าประมาณเจอพวกโบชัวประมาณถ้าปีพศคือ
เก่ากว่าอีก อ่า
2หรือ3ราวๆเนี้ยนำเข้าโดยแสงฟ้า บริษัทนำเข้าคือแสงฟ้า
ผู้นำเข้าดูคาตี้ตอนนั้น
ใช่
ตอนนี้เปลี่ยนผู้นำเข้าแล้ว
<laughs> เปลี่ยนไปนานแล้ว
โอเคไอ
อันนี้แท็กเกอร์
เดี๋ยวนะชื่อรุ่นของมันคือดูคาตี้
โอ้โหดูคาตี้ไม่รู้เราไม่รู้ชื่อย่อยเหมือนกันวะอันนี้ไม่รู้เลย
อ่า แต่มันผ่านการ custom แล้วออกมาเป็นแบบนี้
ใช่ อันนี้คือหนึ่งคันที่แบบสวยชอบเลย
ไม่ธรรมดา สวยสวยสวย
เดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่ง
ไอตัวนี้มันคือตัวอะไรเนี่ย
หนูผี
ผมสงสัยฮะ
หนูผีของมูนายมันคือโลโก้
อ้าวแล้วมูนอายมันไม่ใช่ไอตัวที่เป็นกลมๆเหลืองๆหน้าพระจันทร์
มัน จะมีตัวการ์ตูนของเขาอีกทีหนึ่ง
อ๋อมีตัวการ์ตูนให้อีกทีหนึ่งมันชื่ออะไรหนูผี
ใช่ใช่ ไม่รู้กูไม่รู้ชื่อกูเรียกมันหนูผี
แรดฟิงค์มั้ยอะไรนะ
เลดฟิงเหรอ
แรดฟิงอะไรสักอย่างใช่ไหมถ้าใครรู้ช่วยเม้นต์มาหน่อยนะครับผมก็ไม่แม่นเหมือนกัน
ไอ้ แล็ก แล็ก แรด RAT แรดหนูแรดฟิง
อ่า อ๋อโอเคมีคันไหนน่าสนใจไหมพี่
นี่คันนี้ดูแบบชาวบ้านเล่นดีกว่าที่แบบ
โอเค
ใครๆก็สามารถซื้อมา custom ได้
อืมใครๆก็ซื้อได้
ชาวบ้าน Honda Monkey 125 ที่
อ๋อ
ขับเฮา Honda ขายเลยก็
อ่าฮะ
พื้นฐานน่ะก็ไม่ได้มีอะไรแบบมากมายเครื่องก็เครื่องเดิมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวใช่ไหมก็ชุดหน้า
อ่า อ่า ครับผม
เบาะแฮนด์ใหม่จัดทรงใหม่
อืม
ได้แล้ว custom เท่ๆคันหนึ่งผมว่ามันดูแบบง่ายดายสำหรับคนที่แบบอยากเริ่มเล่น
ครับ โอ้โหแต่เห็นง่ายดายอย่างนี้บอกเลยว่าอะไรแต่ละอย่างที่ใส่นี่แบรนด์เนมทั้งนั้นเลยนะ
เอ้าอันนี้อยู่ที่งบประมาณ
โอ้โห มือเบรก ASV
โอ้ อันนี้ไม่มั่นใจว่า VR หรือ CZR
อ่า
มันเป็นรถที่แบบใครก็สามารถซื้อมาเพื่อ custom ได้
เข้าถึงง่าย
แล้วก็ค่อยๆเติมค่อยๆแต่งคือการ custom อ่ะมันไม่มีนิยามอะไรเลยว่า
อ่า
ผิดถูกอย่างไรมันคือตัวตนมันคือไลฟ์สไตล์ของคุณ
ชอบแบบไหนทำแบบนั้น
ใช่อันนี้ก็ดูแบบ
โอเค
feel ชุบโครเมียมเงาเงาหน่อยใช่ไหมเครื่องก็เครื่องบล็อกเดิม
จริงๆผมเห็นโทนสีแบบเนี้ยขาวแดงแล้ว เขาเรียกบังลมหน้าสูงๆเนี่ย
อ่ะ
ผมแอบคิดถึงรถไอ้มดแดงเหมือนกันนะ
เอ้ย
ที่ research ได้ไหมเป็นรถคันสีขาว
แปลงร่างโชว์ดิ
คนเยอะไปเถอะโธ่คุณชงมาแต่ละอย่างผมชอบคันนี้มากเลยนี่พี่บาน
โอเคโอเค
แม่งโคตรเท่เลยแม่งให้ feel เหมือน Mad Max
หนังใช่ไหม
เออโอ้โหนี่มีแบบ
ดิบๆหน่อยมันคืองานดิบอ่ะ
นี่คือคันเกียร์ถูกไหม ผมบอกเลยว่าถ้าไม่ใส่ถุงมือแล้วเข้าเกียร์น่ะมีมือแหกอะดูทรง
<laughs>
ใช่จริงๆโหไม่ธรรมดาคันนี้เหมือนจะเป็นเหมือนเป็นทองเหลืองไหมแบบเนี้ยพวกเนี้ย
ต้องอย่างเนี้ยต้องคุยกับเจ้าสำนักเท่านั้นเลยถึงจะเขาจะอธิบายได้
ถึงจะเข้าใจนะว่ามันคืออะไรแต่ผมว่าสวยผมชอบนะผมชอบสไตล์ของรถคันเนี้ย สวยจริงๆก็อย่างที่บอกจริงๆในงานเนี้ยรถมีเยอะมากๆมันไม่ได้มีแค่นี้นะรถเยอะจริงๆบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าถ่ายทุกคันเนี่ยน่าจะมีสัก3
ใช่
EP จบจริงๆไม่ธรรมดา
แต่เดี๋ยวพามาดูอีกเล็กๆน้อยๆอีกหน่อยแล้วกัน
อ่ะมาดูหน่อยครับ
ดูหน่อยอีกนิดนึง
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งอันนี้ชื่นชอบส่วนตัว
มันคือรุ่นอะไร
จิเลล่าครับจิเลล่า CX 125เขาเรียกภาษาไทยว่ากระเบนไฟ
เดี๋ยวก่อนชิเลล่านี่เป็นชื่อรุ่นหรือชื่อยี่ห้อ
ชื่อยี่ห้อ
มันเป็นรถมาจากไหนเทือกเขาเรากอมันมาจากใคร
ถ้าเห็นติ๊กเกอร์ก็คืออยู่ภายใต้เปียจิโอก็เวสป้าในปัจจุบัน
เวสป้าบ้านเรานี่เอง
แก๊งอิตาลีครับ
ครับ
คันนี้นำเข้าโดยยนตกิจครับ
อืม
ใครๆก็รู้จักยนตกิจอยู่แล้วผู้นำเข้ารายใหญ่เจ้าหนึ่งปี
ครับผม รายใหญ่
35 เอาเข้ามาราคาเปิดอยู่ที่ประมาณ
ครับ
89,000 ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ 89,000 กับเครื่อง
อ่า
125 ซีซี
ครับ
โปรอาร์มหน้าหลัง
ครับ
ถ้าไปดูพวกสเปคแรงม้าไอเนี่ยแรงกว่าพวก
อ่า
150 ซีซีในไทย
มันเป็น125แต่แรงกว่า 150 จากญี่ปุ่น
ใช่ ใช่ถ้าจำไม่ผิดนะเขาทีเนี้ยแต่ปัญหาคือในปีนั้นน่ะถ้าคุณอยากได้ตัวตากลมอย่างเนี้ยได้อยากได้ KR อย่างเนี้ยตัว 150 ซีซีอ่ะไอ้พวกนั้นอยู่ประมาณ
ครับ ครับ อืม
60,000
ไอ้นี่โดดมาเลย90,000อ่ะกลมๆ90,000ในยุคนั้นก็บอกเลยว่าไม่ธรรมดา
ใช่ เครื่องเล็กกว่าเครื่อง 125 ซีซีเทคโนโลยีล้ำสมัยกว่าแต่ก็ศูนย์บริการก็ของยนตกิจอะ
อ่า อ่า ครับผม
ยามาฮ่าฮอนด้าซูซูกิมีทั่วไทยครับเลยล้มไม่เป็นท่าสุดท้ายมันกลายเป็นรถแรงทีเนี้ย
ก็ อืม เขาเรียกว่าในแง่เขาเรียกในความโชคร้ายนั้นก็จะมีความโชคดีสำหรับคนที่ซื้ออยู่ <laughs> มีคันไหนน่าสนใจไหมพี่
โอเค มี
ในแถบนี้
อีกเรื่องหนึ่งที่แบบเดี๋ยวพาไปดูเลยชอบอันนี้ชื่นชอบส่วนตัวเดี๋ยวไปดูกัน
โอเค ย้อนกลับมาที่คันเดิม
คันเดิมครับจริงๆมันใส่หลายคันคาบูเรเตอร์
มันมีอะไรดี
ใคร
อืม
เล่นรถยุคคาบูอ่ะ
อ่า
แม่งรู้อยู่แล้วว่า มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่แบบเครื่องดิ้นเลย
ยอดฮิต
มีแท้แท้ในกล่องแท้นอกกล่องแท้เกรด
อ่า
A เทียบเกรด 3A แท้แบบยุบยิบยุบยิบไปหมด
ครับผม มีทุกแบบเรียกว่ามีเยอะเหลือเกิน
มันคือคาบูเอ็นโปครับ
อ๋อเอ็นโปตัวปรับเหลืองจุดเด่น
ใช่ จุดเด่นคือแม่งจูนง่ายจูนง่ายจริงจูนง่ายกว่าพวกอื่นๆแต่ที่เขาเรียก
อ่า อ่า
N-Pro
เพราะว่า
มันอยู่ใน NSR 150 SP หรือเรื่อง N-Pro นั่นแหละเขาเรียก
ก็คือ NSR Pro Arm เรียกสั้นๆว่า
N-Pro ใช่
N Pro
ยืนยันว่าอันนี้คือหนึ่งนวัตกรรมหนึ่งเทคโนโลยีของทาง
อ่า
Honda ของ Pro Arm อะที่ทิ้งต่อมาเป็น
อ่าฮะ
20-30 ปีคนก็ยังใช้อยู่
ดังกว่ารถอีกแล้ว
รถเขาก็ดังแหมเกินไป
บางคนรู้จักคาบู N Pro แต่ไม่รู้จักนะว่า NSR Pro Arm มันคืออะไร
อ่ะ feel เหมือนลูกเชียร์รู้จักเชียร์ไหมเชียร์คือรถแม่บ้านคาวาซากิไม่รู้จักอ่ะ
อ่าครับผม ลูกเชียร์ลูกโซครับผมลูกบอสครับผม
ลูกเชียร์ลูกบอสเมื่อก่อน ประกับ TZM อะไรพวกนี้แบบยุคเก่าๆ
อ่าบอกเลยวันนี้รถแต่ละคันในงานนี้สุดยอดจริงๆ
อ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูโซนนู้นกันบ้างดีกว่าบอกว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนี้เลยส่วนจะเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ
โอเค โอเค
อีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนี้ที่เรียกว่าหาชมไม่ได้ง่ายๆแน่นอนหลายคนอาจจะเคยเห็นอยู่แล้วกับ
อือ
สำนักแต่ง RWB
อ่าฮะ
ซึ่งนี่ข้างหลังเราเลยมีไม้ชมทั้งหมด5คัน
5 คัน
ใช่ถามว่าไม่ธรรมดายังไง
อ่ะ
คือสำนักงาน RWB เนี่ยเป็นของเจ้าสำนักคืออากิระนากายซังเขาคนนี้เป็นคนญี่ปุ่น
อ่ะ
ถ้าบางคนอาจจะเคยเห็นที่แบบว่าเป็นคุณลุงผมยาวดูดบุหรี่ทำรถแบบ
ลุงเหรอยังไม่ลุง
ติดเป็นคุณพี่ผมยาว
อ่า
ครับผมเซอร์เซอร์หน่อยใส่กางเกงยีนติดติดดูดบุหรี่ทำรถ
ใช่ ในเต็นท์หน่อย
คนนี้เลยนี่คือผลงานของเขาถามว่า RWB มันพิเศษยังไง
อ่ะพี่เดชยังไง
คือต้องบอกว่าเขาคนนี้กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยไม่ธรรมดานะเพราะว่าคนที่เล่นปอร์เช่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เขาจะมีความเป็นอนุรักษ์นิยม
อ่ะ
ขี่ปอร์เช่ในขี่เดิม
ใช่
เวลาแต่งก็แต่งนิดๆหน่อยๆใช่แต่นากายซังเนี่ยเป็นคนแรกๆเลยที่เอาปอร์เช่เขาเรียกว่าหั่นเสียหลักเลยมาหั่นมาตีโป่งมาทำอะไรที่คนเล่นปอร์เช่ในยุคก่อนๆเขาไม่ทำกันอ่ะ
เล็กน้อยพอประมาณ อืม
ซึ่ง RWB เนี่ยความพิเศษอีกอย่างหนึ่งเขาก็คือนากายจะเป็นคนลงมือทำเองทั้งหมด
ทุกคันก็คือ
RWB ทุกคันนากายซังจะเป็นคนทำทั้งหมดเขาจะเป็นคนเลือกให้เราเองว่าเขาจะทำแบบไหน
ไม่มีลูกมือ แสดงว่าหนึ่งคันมีหนึ่งเดียวในโลก
มีหนึ่งเดียวในโลกไม่เหมือนใคร
แสดง แต่จะมีเอกลักษณ์ความเป็น
ใช่ครับผมตามสไตล์เขาก็คือโป่งใหญ่ๆ
RWB อยู่
fitment โหดๆมันคือสไตล์ของนากายซังแล้วก็ต้องบอกว่าปกตินากายซังเนี่ยจะทำรถแต่ในญี่ปุ่นคือถ้าคุณอยากทำคุณต้องยกรถไปให้เขาทำในญี่ปุ่นซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศแรกในโลกเลยที่นากายซังยอมบินมาแล้วก็มาทำให้
อ่า ทำไมอ่ะ
ก็สงสัยเขาคงชอบ
<laughs> ชอบรถชอบ
ใช่ครับมาถึงเมืองไทยพูดได้4คำ
พูดว่า
แท็กซี่อยู่ไหนเขาจะเรียกแท็กซี่ไปเที่ยว
<laughs> ตุกตุกอยู่ไหนอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ครับผมมันไม่ได้มีแค่นี้นะจริงๆมันมีอยู่หนึ่งคันที่ผมเคยเห็นคันแรกที่ผมทำให้รู้ว่า RWB ในเมืองไทยคือ RWB รามอินทราแต่ว่าจริงๆไม่มีมาโชว์ในงานนี้ใช่แต่คันหลายคนคันที่เพื่อนๆเห็นกันบ่อยๆเนี่ยก็จะน่าจะเป็นคันสีเหลืองก็คือ
ไม่มา
RWB Cinderella ซึ่งไปเปิดตัวครั้งแรกในงานDark Heaven
อ๋อเหรอ
ก็คือเป็นงานรวมคนรักปอร์เช่ รู้สึกจะเป็นปี 2 ปีที่แล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็มีทำโมเดลมีทำอะไรออกมามากมายเลยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญที่เพื่อนๆที่ชอบแล้วกันมาดูตัวจริงได้ที่นี่เพราะผมเชื่อว่ามันเป็นไม่กี่ครั้งใน
อ่ะ
ชีวิตหรอกที่คุณจะได้เห็น RWB ในเมืองไทยอ่ะ
อืม
มันรวมตัวกันให้คุณได้เห็นแบบนี้มีโซ่กั้นแค่นี้ ส่องทุก detail เลยว่าเอ๊ะนาไกมันตัดตรงไหนวะ
<laughs>
มีขี้บุหรี่หล่นอยู่ไหมนั่นแหละต้องมาดูด้วยตาตัวเองและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของงานนี้ครับผม
ใช่ <laughs>
โอเคแล้วตอนนี้เดี๋ยวเรามาคั่นเวลากันหน่อยดีกว่าระหว่างที่พี่ป่านของเราไปทำธุระส่วนตัวนะครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่โซนของอีกเขาเรียกว่าเป็น custom car ในสไตล์ racing แล้วกันรถแต่ละคันในโซนนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับเริ่มต้นจากนู่นนะครับไปดูข้างหลังก่อนเลยคันนั้นคือ c r o c k e r TS นะครับผมต้นกำเนิดเขาเรียกว่าเป็นคุณปู่ถนนย่นแล้วกันต้นกำเนิดตำนานถนนย่นจาก Volkswagen นะครับผมแล้วก็มาถึงคันนี้ครับผมเป็น Civic EG6 3 ประตูจาก Capeman คันนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา part เนี่ยนะเป็น Kevlar หมดเลยซึ่งเป็นงาน custom โดยคนไทยนะคันนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดามีชื่อเสียงดังไปเขาเรียกว่าดังไปถึงต่างประเทศเลยทีเดียวบอกเลยว่าการแต่ง Civic 3 ประตูเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะไปนึกไปถึงการแต่งเป็น Spoon Complete เป็น Mugen Complete หรือแม้แต่แต่งเป็น JDM เดิมๆแต่ผมบอกเลยว่าแนวเนี้ยเขาเรียกว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าอะไรมันแตกต่างสไตล์แบบ JDM แนว Spoon เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องผิดนะแต่ผมว่าแนวเนี้ยมันเห็นได้ค่อนข้างเยอะแต่ผมว่าพอเป็นแบบนี้มันสามารถ represent ความเป็นตัวเองได้แบบเต็มที่เลยดูจาก part ดูจากโปรเนี่ยผมบอกเลยว่าไปที่ไหน คนก็ต้องจำรถคุณได้แน่นอน เป็นอีกแนวหนึ่งที่บอกว่ากำลังมาแรงมาก ๆ ในพศนี้นู่นมาดูคันนี้ คันนี้เนี่ยเป็น Mercedes-Benz C-Class ลายเป็น Pro Mark Zakspeed ลายเนี่ยเป็นรถDTM รถแข่ง DTM ที่ในยุคนั้นน่าจะเป็นปียุค 90 เนี่ยแหละ นักขับของรถรุ่นที่เป็นรถลายเนี่ยPro Mark Zakspeed เนี่ยรู้สึกจะชื่อ Jock Van Ommen ใช่ เป็นนักขับชาวเยอรมันที่แข่ง DTM ให้กับทีม Mercedes-Benz ในยุคนั้น แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญที่คิดว่าผมว่าห้ามพลาดแล้วก็พิเศษมาก ๆ เลยกับคันนี้ Skyline C10 ฉายาฮาโกสุกะ ต้นกำเนิดของ Skyline ในที่เราเห็นในปัจจุบัน ถามว่าคันนี้พิเศษยังไงบอกเลยว่าเนียบทั้งคัน เครื่องยนต์เป็น RB26 นี่คือคุณปู่ GTR คุณปู่ Skyline ที่ต้นกำเนิดที่สร้างชื่อให้กับ Skyline ในยุคนี้เลย แล้วก็นี่คันส้มคันนี้ Chevrolet Impala น่าจะเป็นปี 1964จริงๆ ผมไม่ใช่สายรถอเมริกันเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมบอกว่า Impala เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ผมว่าแม่งเฟี้ยว ถ้าจะไม่ผิดคันนี้น่าเป็นปี 64 มั้ง ผมไม่แน่ใจถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ดูอยู่แล้วแม่นในเรื่องของรถอเมริกันช่วยแนะนำผมหน่อย ผมชอบจริงรุ่นนี้ Impala เห็นว่ามีหลายโฉมนะ เป็นแบบเปิดประทุนก็มีถ้าผมจำไม่ผิดเป็น Impala เนี่ยแหละแต่มันเปิดประทุนได้ รายละเอียดที่เป็น detail ลึกๆเนี่ยผมไม่ทราบเลย ก็ฝากเพื่อนๆแนะนำด้วยนะครับ ถ้าเป็นใครที่เป็นสายรถซิ่งอเมริกันช่วยแนะนำผมหน่อย
สำหรับคนที่มางาน Bangkok Hot Rod Show ครั้งที่ 5 ที่เมืองทองธานีนะครับ ก็บัตรเข้างาน 300 ครับ นี่เขาจะมีเลขหางบัตรให้ เอาไปแลกรถราคา 400,000 ครับ CL 500 ซึ่งเนี่ยหางบัตรอะเดี๋ยวผมหยอดให้ดูเลยว่าหยอดจริง ลุ้นจริงว่าจะได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวรอคนก่อนสักครู่